พี่น้องเอ้ย คนเพิ่นย่องแดนดินถิ่นอีสาน ว่ามีของโบราณอยู่เต็มดอกพายพื้น เฮามาพากันสร้างฮักษาสืบต่อ ของดีมีอยู่แล้วอย่าไล่ถิ่มให้เปล่าดาย ให้ซอยกันรักษาไว้ นิทานดนตรีของดีถิ่นอีสาน คนรุ่นหลังได้เบิ่งแยงสืบต่อไปภายหน้า ให้ซอยกันรักษาไว้ภูมิปัญญาปู่ย่าเก่า อย่าสู่ไล่ลืมถิ่มสิฮ้อยเข่าปู่ย่าเฮาพุ้นแล้ว ณ ช่วงโอกาสต่อจากนี้ไป ขอนำทุกท่านพบกับการแสดงละครผญาประกอบแสงสีเสียง ของนักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ในท้องเรื่องสีธน-มโนราห์ ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟัง ณ โอกาสนี้ เชิญครับ
เรื่องย่อสีธน-มโนราห์ ท้าวสีทนเป็นโอรสของพระยาทิตราชเจ้าเมืองเปงจาน ท้าวสีทนเจริญชันษาเป็นชายหนุ่มรูปงาม เป็นที่ชื่นชอบของชาวเมืองเปงจาน ต่อมาได้ศึกษาความรู้ต่างๆ และสามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว ด้วยพระชนมายุเพียง 15 ชันษา ยังมีพรานล่าเนื้อคนหนึ่งชื่อพรานบุญ พรานบุญเดินทางผ่านมายังสระอโนดาต เห็นนางกินรีเล่นน้ำอยู่ในสระ จึงใช้บ่วงนคบาศจับไปถวายท้าวสีทน ต่อมาเมืองเปงจานเกิดเหตุร้าย มีข้าศึกมารุกรานบ้านเมือง ท้าวสีทนจึงต้องออกไปรบ ขณะที่ท้าวสีทนออกไปรบนั้น พระยาทิตราชเกิดฝันร้าย โหรหลวงทำนายว่านางมโนราเป็นกาลกินี ต้องบูชายัญด้วยการเผาไฟ นางมโนราจึงอ้อนวอนขอปีกขอหางจากพระนางจันทาเทวี พระมารดาของท้าวสีทน เพื่อรำบูชายัญเป็นครั้งสุดท้าย ให้สมกับเป็นธิดาของพระยาทุมราช ขณะร่ายรำอยู่นั้น นางก็ทะยานตัวขึ้นบนอากาศ มุ่งหน้ากลับเมืองภูเงิน ก่อนกลับนางบินไปยังอาสมของพระฤาษีกัสสปะ และเล่าเรื่องทั้งหมดให้พระฤาษีฟัง พร้อมทั้งฝากแหวนไว้ให้กับท้าวสีทน เมื่อท้าวสีทนกลับมา ได้รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น รู้สึกเสียใจมาก จึงลาบิดามารดาออกไปตามหานางมโนรา เมื่อท้าวสีทนเดินทางมาถึงอาสมของพระฤาษีกัสสปะ พระฤาษีก็บอกตามความที่นางมโนราสั่ง พร้อมกับได้มอบแหวนที่นางมโนราฝากไว้ให้กับท้าวสีทน ท้าวสีทนเดินทางรอนแรมอยู่ในป่าด้วยความยากลำบาก ในที่สุดพระองค์ก็เดินทางมาถึงเมืองภูเงิน แต่พระยาทุมราช พระบิดาของนางมโนราไม่ยอมให้พบ กลับให้ท้าวสีทนทดสอบบารมีต่างๆ จนเป็นที่พอใจ สุดท้ายจึงให้นางกินรีทั้ง6นาง รวมกับนางมโนราเป็น7นาง มานั่งเรียงรายโดยไม่ให้เห็นหน้า เพื่อให้ท้าวสีทนเลือกว่าคนใดคือนางมโนรา ซึ่งท้าวสีทนก็สามารถเลือกได้ โดยได้รับการช่วยเหลือจากพระอินทร์ พระยาทุมราชจึงจัดการอภิเษกท้าวสีทนกับนางมโนรา
นะโมตัสสะแก้วอันเป็นที่เพิง ภันเตหมายเจ้าคุณแก้วหน่วยสาม บัดนี้ ข้าจักวันทาวายมัสการถวยบาท ขอแก่อินทราชไทยควงฝ่าซอยสู้แด่ถอน กับทั้งคุณหลวงแก้วสามประการเป็นที่เพิง ข้าจักน้อมเกตกล่าวห้องพื้นบาทคำเจ้าเอ๋ย กับทั้งโมกขันลาเจ้าอานนท์ตนประเสริฐ ขอให้มาซอยคำสารแก้วยาให้หลงแด่ถอน กับทั้งขุดหนักเจ้าพื้นแผ่นธรณีก็ดี อิสูรเทพาเทวดาอินไทย ทั้งคุณมารดาพร้อมบิดาตนพอ ครูอาจารย์เข้าล้ำเยี่ยมเหล่านิทาน ข้าจักแป่นำพื้นปฐมมานำหีดข้องนั้น อย่าให้ผิดผีกเว้น หนีพื้นอย่าให้หลงแด่ถอน
ฉากที่หนึ่งเปิดตัวสีทน เมื่อครั้งอดีตชาติ ก่อนพระโพธิสัตว์จะมาเกิดเป็นท้าวสีทน พระองค์ได้เสวยพระชาติเป็นท้าวรุทเสน ในชาตินั้นพระองค์หนีนางเมรีไป นางเมรีต้องออกติดตาม แต่ไม่สามารถตามไปได้ เนื่องจากมีทะเลน้ำกรดขวางหน้าอยู่ ซึ่งนางสุดจะตามท้าวรุทเสนได้ นางจึงตรอมใจตาย ก่อนตายนางได้อธิษฐานว่า ชาตินี้น้องตามพี่มา ชาติหน้าให้พี่ตามน้องไป
ยาพี ยาพีทาน้องแน่พี่คะยาพี
เมลี่น้องลา เมลี่เจ้าไห้ซะน้องลา
น้องทำผิดหยังพี่จึงหนีน้องมา สาธุเด้ออินฟ้าเป็นพยาน
เดี๋ยวนี้โตน้องลาเด้
ชาตินี้น้องตามพี่มา ชาติหน้าขอให้พี่ตามน้องไป โอ้ พี่
เมลี่ เมลี่น้องลา น้องลา
จะกล่าวถึงชาติภพใหม่ ท้าวรุทธเสนได้กลับชาติมาเกิดเป็นท้าวสีทน โอรสของพระยาทิตราชและพระนางจันทาเทวี ทั้งสองพระองค์ทรงปกครองบ้านเมืองเปงจานด้วยความผาสุกร่มเย็น
ปางนั้นยังมีเมืองใหญ่กวงเหียกสื่อเป่งจาน หุ่งเฮืองงามดังดาวดึงฟ้า พญาอาทิตย์เจ้าเสวยเมืองตุงไผ่ ประเสริฐงามยิ่งเพียงนครฟ้าฝากสวรรค์เจ้าเอ๋ย เทวีเงาสนมนางพ่อหมื่น ยินสนุกมวลแมงสวรรค์ฝ่าไปปานทันแล้ว ยังมีเทวบุตรท้าวดุสิตาบุญมา ท้าวก็เกิดหำหูจากลงเกิดเมืองคน โพธิญาณเสงสาพระองค์เที่ยวใส อันว่ากูจากลงจากห้องหนแห่งเมืองสวรรค์ บารมีมุ้งแผ่นไต่กวงพื้น พร้อมด้วยเทวบุตรท้าวบริวาร60,000ลงเกิดพร้อมดอกเจ้าแก่นสมร กับทั้งสัตว์สอนเนื้ออนงนวลแสนกือผุนเยอ ลงมาเกิดในเมืองคนโลกส้มผู้พื้นนั่นแล้ว
ณท้องพระโรงเมืองเปงจาน
ถวายบังคมเถิดเนี่ยพี่
ความสุขจงมีแก่เจ้าท้อนน้องหลา มอขอฟอพี่มือนี้ ย้อนมีเรื่องแนวใดน้อจันท่า
โอ้ยเนี่ยพี่น้องนี่ฝันเห็นสร้างพายสารอันประเสริฐโตงาม น้องนี่เอามาดอมแนบเน่าหัดตอง ตอนเมื่อยามคอนแจงหุ่งสว่าง จังมาทูนแจมเจ้าจอมมิ่งยอดเมืองนี่แล้วพี่เอ๋ย
เป็นแนวนั้นเสนาเจ้าจงไปเซิร์ชหนหลวงมาหาเฮาเดี๋ยวนี้ไป
โดยขน่อย
ฝันเห็นสร้างสิเป็นแนวใดฮือ
ฝันเทื่อนี้จักสิเป็นแนวใดน้อยยาพี่
เดี๋ยวท่านโหนกลับมาแล้วเนาะ
หวังว่าคงสิเป็นฝันดีเนาะ
พี่ก็หวังเช่นนั้นน้องเอ้ย ท่านโหนมา
ฟังโหนเพิ่นมาทำได้เลย
ถวายบังคมท้อนยาพอ พระองค์มีเรื่องแนวใดเนาะจังได้นำตัวข้าน้อยมามือนี้
เฮานี่ฝันเห็นสร้างผ้าสารอันประเสริฐโตงาม เฮานี่เอามาดอมแนบเน่าหัดตอง ตอนเมื่อยามคอนแจงหุ่งสว่างจากสิเป็นเหตุหายเรื่องเล่าแนวใด จังได้เซินโตเจ้ามาทำนายทายทักนี่แล้วพอโหเนอ
ปางนั้น หูห้าเจ้าจับกระดาษสอเขียนขีด
เป็นแนวใดเนาะ
แนมเถือจักได้โอรสแก้วฤทธิกาเกิดดอมแท้แล้ว
แม่นบ่ยะพี่พระโอรส
พี่คือดีใจแท้
บ่มีเหตุห่อนแนวใดแท้เทียม
ดีใจนำเด้
หากแต่เป็นเหตุหูงามยิ่งเทียงจริงยะพอเอ้ย
โอ้ เป็นเรื่องน่ายินดีหลายสำหรับบ้านเมืองเฮาแม่นบ่น้องจันท่า
แม่นแล้วเพคะยะพี่
โอ้ยข้าน้อย
ท้าวสีทนเจริญชันษาเป็นชายหนุ่มรูปงาม เป็นที่ชื่นชอบของชาวเมืองเปงจาน ต่อมาได้ศึกษาความรู้ต่างๆ จนเป็นที่เลื่องลือของไพร่ฟ้าประชาชนทั้งเมือง
พระบาทท้าวเลิงยอดโพธิญาณ บารมีมุ่งยอดคนภายไต เป็นที่อัศจรรย์แท้ธนูศิลป์กำออกมานั้น บุพนิมิตเบื้องต้นมานำท้าวยอดเมืองแท้แล้ว เขาก็หูท้าวขาวโพธิราชสีทน เศร้าเมืองม้วนสื่นส้มบ่าท้าว เสียงได้ลือซาเท้าชมพู่ประเทศ ทุกทวีปแห่งห้องมาย่อยองยอดซ้ายเจ้าเอ๋ย
ไฟฟ้าประชาชนบ้านเมืองเฮา
ปางนั้น
มีแต่ผู้หล่อ
ลูกสาวมาหาเฮาแม่นบ่ยะพี่มื้อนี้
พระบาทไทยพนม หูบินสูง เอวกลมแหวนดังอินลงแต้มแท้แล้ว
โอ้ยจะแม่นลูกงามเนาะท้าวสีทนนี่แม่นบ่
ลูกเฮาสิไปไสคือแต่งตัวจังซั่นจันท่า
แห่งใหญ่แห่งลูกงามเนาะท้าวสีทน่จะว่าบ่
เขามาหาเฮานี่หลายนะพี
โอ้ยข่อยก็ว่าคือกันนั่นล่ะ
ถวยบังคมถอนยะพ่อยะแม่
ความสุขจงมีแก่เจ้าท้อนลูกหลา มีเรื่องโดใดน้อสีทนจังได้ขึ้นมาหาพ่อกับแม่ในมื้อนี้ลูก
ลูกอยากมาขออนุญาตยะพ่อยะแม่ ออกไปเที่ยวป่าส้มหมู่มฤคาสันดอ
บ่ต้องไปดอกลูก คันเจ้าอยากเบิงแม่สิให้ทหารจับมาให้เบิงเนาะลูกเนาะ
เอ้าจันท่า ลูกเฮาก็ใหญ่แล้วป้าให้ลูกออกไปเปิดหูเปิดตาแน่ท้อ
กะน้องเป็นห่วงลูก
ไปนำเพิ่นเด้
ไปรถลูกไปพออนุญาต
ขอบพระทัยยะพ่อ สั่น ลูกทูลลาละเด้อยะพ่อยะแม่
ไปดีไม่ดีเด้อลูกเด้อ
ไปดีมาดีเด้อลูกหลา
อยากไปนำเพิ่นเด้เนาะท้าวสีทน ไปนำแน่ไปนำแน่
ฉากที่สองเปิดตัวนางมโนรา นางเมรีได้กลับชาติมาเกิดเป็นนางมโนราในชาตินี้ เป็นธิดาองค์ที่7ของพระยาทุมราช ผู้ปกครองนครภูเงิน ซึ่งตั้งอยู่บนยอดเขาไกรลาศ มีพี่น้องร่วมอุทรเดียวกัน7คน
ยังมีเมืองใหญ่กวงเหียกสื่อภูเงิน ทุมมาลาดลาซาปกครองเป็นเจ้า มเหสีเหงาเทียมองค์งามยิ่ง เจ็ดนารีนางนาฏเจริญได้เกิดมานั่นแล้ว
ณ ท้องพระโรงเมืองภูเงิน
นางก็โฉมเฉลาหน้าดูงามเพ็ญใส พักตางามดังอินตองแต้ม อันว่าเกษาเส้นดกดำเลืองแหล่ ในเดชเจ้างามยิ่งอินเขียน หน้าผากกว้างคิ้วโกงธนุสร ชุลีก่อนงามงอนปานเทียนทุนนอม งามเครือผ้า ไหมแพ้ สวมใส่ มโนราอ่อนน้อย งามละออย แม่นดังองค์ ลันนา
พระธิดามีแต่ผู้งามๆเนาะจะว่าบ่
ผู้งามน้องหลาเฮา
ถวาย
บังคมเพคะยะพ่อยะแม่
ความสุขจงมีแก่เจ้าเด้อลูกหลา
ลูกว่าสิมาขอไปเล่นน้ำยังสาอโนดาตสมหมู่มาล่าดวงดอกไม้ในป่าหิมพานต์คือปกตินั่นแล้วยะพ่อยะแม่
ไปอยู่บ่เนี่ยพี่
บ่ต้องไปดอกลูก มื้อคืนนี้พ่อแห่งฝันบ่ดี อย่าสุไปโทษเนาะลูกเนาะ
แม่นละลูก แม่เป็นใจข้อบ่ดีแนวใดบุบ่ต้องไปดอก มือไม่จะคอยไป
ให้ไปซะยะพ่อยะแม่ให้ลูกไปเนาะยะพ่อยะแม่ บ่ต้องห่วงดอก สาอนุดาตก็เป็นหมองที่สงสนานน้ำตั้งแต่น้อยจนใหญ่ คือสิบ่มีหยังเกิดขึ้นดอก ให้ลูกไปเนาะยะพ่อยะแม่เนาะ
โอ้ยไปอยู่บ่
บ่ต้องเป็นห่วงดอกเพคะยะพ่อยะแม่ พวกหม่อมสันสิดูแลน้องๆให้ดี ยะพ่อยะแม่ว่างใจเถอะ
ว่างใจได้โหลดเพคะยะพ่อยะแม่
แม่นเพคะ
โอ้ย เอาจังสั้นบ่ลูก ถ้าจังสั้นก็ระวังเนื้อระวังโตดีๆฝ่าวไปฝ่าวมาเด้อลูกหลา
เฝ้าไปเฝ้ามาเด้อลูกหลาน
ดีใจแท้เอ้ย
เบิ่งน้องเด้อลูกเด้อ
ดีใจเด้ ขอบพระทัยเพคะยาพ่อยาแม่
ฟ้าวไป
ปะเอื้อย เฮามาเล่นน้ำกันเถาะ น้องอยากเล่นน้ำใจสิขาดแล้วยาเอื้อย
ปะปะ เอื้อยก็อยากลงเล่นน้ำแล้วคือกัน
ไปไปยาเอื้อย ฟ้าวไป มันสิค่ำสิมืดก่อน
ไปไปน้องหล่า
ฉากที่ 3 มโนราเล่นน้ำ นางมโนราและพี่สาวทั้งหกลงเล่นน้ำยังสระอโนดา และนางมโนราถูกพรานบุญใช้บ่วงนาคบาศจับตัวไป
กาลนั้น นายพรานเสือประสงค์นงนางนาค มันก็ลี้อยู่หั่น ของน้องเหล่าทอง มันก็เจาะปองยื้อซ่อนคอลิงเหลา คิดอยากเอานางน้อยเป็นแก้วมิ่งเมียนั่นแหละ บ้า กูสิเข้าไปลี้อยู่ในอุ้มไม้นี่ล่ะ มึงมาเล่นน้ำมื้อนี้ เสร็จกูคักๆ <laughs> กูสิวางไว้หม่องนี้ละบ่วง มึงมาเล่นน้ำ <laughs> เสร็จกู กูสิวางบ่วงไว้หม่องนี้ละ <laughs> กูจอบมึงมาโดนแล้ว มึง มึงสิเป็นเมียกูมื้อนี้ละ <laughs>